สวัสดีค่ะ Lady Drive Thailand ค่ะ ดู review รถใหม่กับ Lady Drive Thailand วันนี้นะคะ รักอยู่กับค่าย เกรทวอลล์มอเตอร์ ค่ะ หลังจากที่ได้มีโอกาสนะคะ ไป walk around รอบคันแล้วสำหรับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดของเขานะคะ ในแบรนด์ที่ชื่อว่าแทงนั่นเองนะคะ กับ TANK300 HEV สำหรับ TANK300 HEV คันนี้นะคะ นอกจากความน่าสนใจในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์แล้วนะคะ แล้วก็ความเป็นออฟโรดแบบพรีเมียมแล้วนะคะนำเข้าจากจีนทั้งคัน เรียกว่ามีความ luxury ค่ะ ทั้งภายนอกและภายในห้องโดยสาร โดดเด่นในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ ซึ่งวันนี้นะคะได้มีโอกาสมา first impression ครั้งแรกกับการขับขี่ของเขา วันนี้ค่ะมุ่งหน้าจากที่ Great Wall นะคะ dealer GWM Prestige แถวธัญบุรีนะ มุ่งหน้าสู่สีคิ้วโคราชนะคะ กับเส้นทางการขับขี่เรียกว่าเป็น on road และ off road ค่ะ มาทั้งทีจะไม่ขับออฟโรดได้ไงนะคะสำหรับ TANK300 ตัวนี้ แล้วก็ยังไงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวความน่าสนใจของ TANK300 ตัวนี้เนี่ยจะมีอะไรไปติดตามกันได้ในคลิปนี้ค่ะ โอเคค่ะ ก็หลังจากที่ออกตัวจากโชว์รูมนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะที่โชว์รูม GWM Prestige นะคะ ที่ธัญบุรีนะ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง dealer ใหญ่พอสมควรนะคะ ที่เรียกว่ามีบริการครบวงจรเลย
ใช่เขามีซ่อมสีแล้วด้วยนะที่นั่น
ใช่ค่ะ
แต่เขามีที่ปทุมด้วยนะ
นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ รักเดินทางกับสามสาวเช่นเดิมนะคะ ก็พี่นุชค่ะจาก Auto Society ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็ Enjoy ค่ะ จากช่อง Enjoy by the way ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ อย่างที่บอกเนาะว่าตอนนี้เรากำลังเดินทางนะคะ มุ่งหน้าสู่โคราชนะ แต่ก็ไปไม่ถึงจังหวัดโคราชนะ ก็ไปถึงประมาณแถวแถวสีคิ้วเนาะ
ใช่เขาใหญ่เที่ยง
อ่าฮะเขาไปเขาใหญ่เที่ยงใช่เส้นทางนะคะ ก็จะเรียกว่ามีทั้งทางเรียบแล้วก็ในทางออฟโรดนะคะ วันนี้เนี่ยเราขณะเดินทางเนี่ยเราก็ใช้เส้นวังน้อยนะ ก็ได้เป็นการสัมผัสการขับขี่เนาะในแบบว่าจากการใช้งานจริงนะคะ
ค่ะ
มาทดสอบออฟโรดทั้งทีเนี่ยก็จะพลาดได้ไงนะกับเส้นทางออฟโรดนะคะ วันนี้เนี่ยเรียกว่าทางเกตบอลเนี่ยเขาก็จัดในทางแบบออฟโรดให้เราได้สัมผัสกันเลยทีเดียวเนาะอย่าง
ใช่เพราะว่าตัว TANK300 เนี่ยเขาบอกว่าเป็น
อ่าฮะ ค่ะ
off SUV off road ที่เป็น luxury
ขับในเมืองได้
พรีเมียม
ใช่
นอกเมืองได้ แล้วก็ไปลุยออฟโรดได้จริง
ค่ะ
นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะกำลังเดินทางไปที่สีคิ้วนะ ก็เดี๋ยวก็ระหว่างนี้ค่ะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนคนขับบ้าง เดี๋ยวไม้ต่อไปก็เดี๋ยวจะเป็นพี่นุชแล้วเดี๋ยวรักเนี่ยก็จะมาถามพี่นุชอีกครั้งหนึ่งได้ไหมว่าขับแล้วเนี่ยประทับใจไหม แล้วก็ enjoy เหมือนกันนะคะว่า
ได้
ได้
จากผู้นั่งตอนหลังเนี่ยเราขอสลับไปนั่งหลังบ้าง
เดี๋ยว จะวนวนแล้วกันเป็นเข็มนาฬิกานะ
<laughs> โอเค
ทุกคนต้องได้ลองทุกตำแหน่ง
ว่า เป็นยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวในส่วนออฟโรดเนี่ยเดี๋ยวรักจะ พยายามถ่ายด้านนอกให้ได้มากที่สุดเนาะว่า
อ่า
feeling การขับขี่ของเขาเป็นอะไรยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะมาสรุปให้ฟังว่าความสนใจของ Tank 300 HEV ตัวนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจยังไงบ้างค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่เส้นทางธรรมชาตินะคะ การใช้เส้นทางออฟโรดเนี่ยเทคนิคนั่นก็คือการปรับเปลี่ยนนะคะโหมดการขับขี่ นะคะมาเป็นที่โหมด 4L นะคะโหมด 4L คืออะไรคะพี่นุช
โหมด 4L นะคะเป็นโหมดที่เป็นการขับออฟโรด ในทางที่มันค่อนข้างที่จะทุรกันดารมากๆเลยนะคะมัน
อ่าฮะ
มีหินมีโคลนมีทรายมีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ ใช่
ในความเร็วรอบที่เราใช้ความเร็วต่ำ
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วทีนี้คันนี้เนาะเขาก็จะมีระบบล็อกนะคะ เฟืองทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ก็เรียกว่าจะช่วยเสริมการขับขี่ นะคะไปให้ได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะคะ
อืม เติมคันเร่งไหม
คันนี้นะคะ ก็จะมีระบบที่เรียกว่านอกจากช่วยเตือนเรื่องความปลอดภัยรอบคันแล้วนะคะ ก็จะมีระบบแสดงภาพใต้ท้องด้วย ซึ่ง
ใต้ท้องเราเหรอ
ใต้ท้องรถค่ะ
ใต้ท้องรถ
<laughs> โอเค
ใต้ท้องรถสิ <laughs> ว่า มีอะไรอยู่ใต้ท้องรถไหมมีหินมีอะไรเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยขับขี่ไปได้แบบแต่ตอนนี้เนาะออยเนาะมัน
ใช่ใช่
สบายใจมากขึ้น
ก็โชว์ ใช่ทั้งล้อซ้ายล้อขวาค่ะ
อืม
แล้วก็ใต้ท้องรถด้วย ดีเหมือนกันนะแต่ก็คือเขาก็จะโชว์ภาพในขณะเป็นแบบโหมดออฟโรดเนาะ
เออ ไม่ใช่แบบภาพที่เป็น 3D หรือ
ภาพกล้องจริงเลยนะ
4D นะอันนี้กล้องจริงนะใบไม้เห็นเป็นใบไม้เนี่ยหินเห็นเป็นหินเลยนะคะ
ก็ตรงนี้นะคะถึง จะต้อง station tank turn ละเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องกลับรถกลับไปเส้นทางเดิมแล้วตรงนี้นะคะ
Station Tank Turn
ก็เรียกว่าเป็นการใช้ โหมดการขับขี่ที่เรียกว่า tank turn เนาะเพราะว่าตรงนี้ทางกลับรถค่อนข้างแคบนะคะ โหมด tank turn เนี่ยมันก็จะช่วย นะคะในการกลับรถในที่แคบนะคะทำให้การกลับรถเนี่ยเป็นไปอย่างง่ายดายแต่ก็คือจะมี การเข้าโหมดของเขาเนี่ยก็คือตามขั้นตอนเดี๋ยวจะมีพี่ instructor นะคะคอยให้คำแนะนำเราเมื่อสักครู่นี้ค่ะพี่นุชเนี่ยได้ขับไปแล้วพี่นุชเป็นยังไงบ้างคะกับ tank turn เมื่อกี้
โอ้ ระบบมันดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่พี่ได้ลองใช้แล้วก็ได้ลองระบบเนี้ย
อ่ะฮะ ค่ะ อือฮึ
ไม่คันอื่นก็ไม่เคยมีนะเคย
อือฮึ
อืม
เนี่ยมาครั้งแรกเลยที่ได้ลองใช้ก็คือเขาไม่ได้ให้เราทำอะไรเลย
ค่ะ
ระบบทุกอย่างเปิดปุ๊บให้เราหักพวงมาลัยขวาสุด
อือฮึ
ในฝั่งที่เรา
อือฮึ
จะเลี้ยวไปนะคะแล้วก็
ค่ะ
ปล่อยทั้งเบรกและคันเร่ง
อืม
แล้วภายใน2 วิรถจะทำงานเอง
อืม
แล้วก็คืออย่าไปหักพวงมาลัยนะเพราะการหักพวงมาลัยปุ๊บเนี่ย
ประคองเฉยๆใช่ไหม
เป็นการออกจากระบบ
มันจะทำให้ ใช่
อืม
ก็คือปล่อยแค่ประคองพวงมาลัยเฉย
แล้วก็คือเท้าก็ไม่ต้องทั้งเหยียบเบรกคันเร่งก็ไม่ต้องใดๆอ่าฮะ
ๆไม่ต้องเลยรถจะหมุนให้เองเลยยูเทิร์นกลับมาให้เอง
อืม
อืม
แล้วก็ที่เราสังเกตก็คือช่วงที่เราดูคันแรกทำอยู่เนี่ย ล้อหลังเขาจะแบบล็อกไว้
ล้อหลังล็อก
อ่าล็อก
ใช่
ใช่ล้อไม่หมุนล้อมันจะล็อกเฟืองไปทั้งคู่หลังแบบนี้เลย
แล้วก็หมุนแค่ข้างหน้าอย่างนี้
อ่า
อืม
ทำให้เป็นการขับกลับรถในที่แคบที่แบบว่าโอ้โห พี่ชอบอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวมาดูกัน
ระวังนั่นเลย
โอเค
แต่มันก็จะเหมือนจะไม่แคบแล้วนะ
ได้อันนี้จะมีเจ้าหน้าที่สวัสดีค่ะ
อนุญาตนะคะ สวัสดีครับการทำงานของมันนะ
อ่าฮะ ค่ะ
กด ตัว Off Road Control
ตรงนี้นะคะอยู่ตรงนี้อ่าฮะ
นะ ตามด้วย Tank Turn
Tank turn ค่ะอยู่ตรงนี้
โอเค
อ่าฮะ
แล้วหมุนไปทางขวาสุดเลย
ขวาสุดค่ะ
ครับ
สุดแล้วค่ะ
ขึ้นสีเขียวเลยคือการทำงานแล้วถ้าเราไม่มั่นใจว่าทำงานจริงหรือไม่
อ่า
ไปที่หน้าจอ
อันนี้กดออกตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับไปที่โหมดออฟโรดตอนนี้แล้วไป
อันนี้อ่ะ
อ่า
อยู่ด้านซ้ายเห็นไหมครับจะขึ้นตัวหนังสืออยู่
ใช่เปิดทำงานแล้ว
อืม
โอเค
นะคะตรงนี้ standby
อืม
พวงมาลัยยังอยู่ด้านขวาเหมือนเดิมเพื่อจะไปทางขวา
อ่าฮะ
เราปล่อย
ตอนนี้เหยียบเบรกอยู่ก็คือค่ะปล่อยเลยนะคะ
ไม่เหยียบเบรกปล่อยเลยนะเดี๋ยวปล่อยนะเราไม่ต้องเติมคันเร่งนะ
ค่ะ ค่ะ
พวงมาลัยอย่าเพิ่งไปทำอะไรมานะ
อ่าฮะ
จนกว่ามันจะถึงโค้งสุดแล้วเราค่อยขยับพวงมาลัย
พวงมาลัยหนูแค่ประคองใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ไม่ต้องหมุนไปทางซ้ายนะ
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
โอเคนะหนึ่งสองสามครับ
ได้ค่ะ ไปค่ะ นี่
อืม ยังไงเลยนะนิ่งๆเลยนะ
แต่ทางค่อนข้างลื่นนะคะเขาก็จะช่วยส่งตัวรถมาให้แบบนี้
อ๋อเนี่ยโอ้ย
แหม โอเค
อืม
ถือว่า ทำได้ดีค่ะพี่นุชปลดล็อกความรู้สึกที่ว่า
เนี่ย
มันจะ
อาจแอบตื่นเต้นหน่อยขยับไปอ่ะขยับไปอ่ะ
ใช่มันจะทำได้ไหมอะไรยังไงนะคะถือว่าทำได้นะตอนนี้นะคะเราปลดออกก่อนทั้งหมดนะคะปลดล็อกทั้งหมดแล้วก็ถือว่ายกเลิกการทำงานของ
ปลดออก
Tank Turn นะคะขอบคุณมากนะคะ
อ่ะขยับไปก่อนเราจะได้
ค่ะ
โอเค
เราทั้งสามคนได้ลองกันหมดแล้วเนาะ
อือฮึ
อ่ะเป็นไงของแต่ละคน
โอ้ก็ประสบการณ์แรกเลยตื่นเต้นมากตอนแรกก็ตื่นเต้นนะว่าระบบมันจะทำงานยังไงแต่พอปล่อยให้เขาทำงานแล้วอ่ะโอ้ยมันสุดยอดจริง
อืม อืม
เออสุดยอด
อืมใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะระบบ support ต่างๆเนี่ยคือแค่เรามีสติกับมันนิดนึงว่าเอ้ยมันจะไปยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ลักษณะของการตั้งลำรถเนี่ยก็คือ
อ่าฮะ อ่า
เป็นไปได้แหละว่ายังไงวิ
ๆวิถี
อ่า
มันต้องก็ต้องกลับได้อยู่แล้ว
อาจจะแบบ ระยะแบบอย่างแรกเลยอ่ะคือเรากะระยะให้เขาก่อน
อย่า
อืมค่ะ
เนาะ ก็คืออันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญเลยแล้วก็
อ่า
ระบบอ่ะเขาก็คือเรากะระยะให้เขาว่า ถ้าเกิดเขาหัก
รัศมีวงเลี้ยวมันเป็นไปได้ไหม
ใช่แล้วก็มีวงเลี้ยวใช่ ถ้าเลี้ยวหมดแล้วอ่ะหมุนพวงมาลัยสุดๆแล้วอ่ะมันจะพ้นกับตรงที่เรายูเทิร์นหรือทำ tank turn ไหมเนาะ
อืมใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็สรุปง่ายๆว่าระบบ tank turn
อือฮึ
ปลอดภัยแล้วไม่น่ากลัว แล้วก็ไม่ยากอย่างที่คิดเนาะค่ะเนาะ
อือฮึ ใช่ค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์เด่นแล้วก็ฟีเจอร์เดียวใน บ้านเราตอนนี้นะถ้าเป็นออฟโรดที่เราเรียนรู้กับเขาแล้วก็รู้จักว่าเอ้ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของออฟโรดในตัว
อ่า
TANK300ตัวนี้เลยค่ะ
สรุปรวมๆก็คือ ทั้งฟีเจอร์ทั้งฟังก์ชันเนาะของเขาอะคุ้มค่าคุ้มราคา
อือฮึ
เนาะโอเค ก็เดี๋ยวให้พี่นุชขับกลับแล้วกันเนาะอันนี้ก็หมดภารกิจในส่วนของ
อ่าใช่ค่ะ
station tank turn แล้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปลุยออฟโรดกันต่อเนาะปีนหินลุยน้ำกันต่อ
ได้ค่ะ
โอเคไป
ค่ะก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจของการทดสอบนะคะ ตัว TANK300 HEV ในวันนี้นะคะ เรียกว่ามีความหลากหลายค่ะทั้งในเรื่องของการทดสอบ ทั้งในเรื่องของการขับขี่แบบ on-road แล้วก็ออฟโรดแบบนี้นะคะ สัมผัสได้ค่ะถึงสมรรถนะแล้วก็ฟีเจอร์เด่นต่างๆ ที่เขามีมาให้ค่ะ เรียกว่ามีความน่าสนใจคุ้มค่าทั้งในเรื่องราคา ออปชั่นดีไซน์นะคะ ที่เรียกว่ามีความครบเครื่องและคุ้มค่าค่ะ ในส่วนของการรับประกันนะคะ ก็เรียกว่าตัวรถเนี่ยรับประกัน 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร ระยะอย่างใดอย่างหนึ่ง ในส่วนของแบตเตอรี่ค่ะ รับประกันนานถึง 8 ปีเต็มไม่จำกัดระยะทางนะคะ เรียกว่าขับกันได้สบายสบายยาวๆเลยค่ะ กับ TANK300 ตัวนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เรียกว่ามีความสนใจนะคะ อยากลองเปิดประสบการณ์การขับขี่แบบออฟโรดคันนี้นะคะ ก็สามารถค่ะไปลองขับได้ค่ะ ที่โชว์รูม GWM ทั่วประเทศค่ะ แล้ววันนี้ค่ะรัก Lady Drive Thailand ค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ TANK300 HEV ค่ะ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ บอกเลยว่าทริปนี้สุดประทับใจนะคะ กับฟีเจอร์เด่นๆ ต่างๆ ของเขาเนี่ยที่มีมาให้มากมายค่ะ แล้วคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นรถอะไรที่น่าสนใจนะคะ ไว้อย่าลืมกดติดตามค่ะ ไว้ที่ Lady Drive Thailand ค่ะสำหรับวันนี้นะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ